ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ <coughs> เริ่มด้วย วันนี้ก็แฟลชประกายแสงเข้านะครับ คนในเซิร์ฟตอนนี้ก็น่าจะสุ่มกันอยู่แล้วนะครับ ดูให้นะ เนี่ยครับ มีคนสุ่มนะครับ ไป ขออภัยนะครับ เดี๋ยวรีวิวแฟลชประกายแสงให้ดูนะครับ โอเคครับผม เมื่อแฟลชประกายแสงโจมตีก็ 3 ทีครับผม นะ ระเบิดด้วยนะ มันไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวไปดู ulti กันก่อน แล้วมาดู skill ulti นะครับ
受けてみろ、絶技。
โอเคครับผม ก็นะครับ <coughs> เราลองไปอ่าน skill แฟลชประกายแสงกันดีกว่านะครับทุกคนว่า skill มันเป็นยังไง อันนี้คือมาดูการโจมตีของมันนะ ประกายแสงเหรอ โอเคครับผม ข้อมูลเนาะ โอเคครับ โจมตีไร้เงาครับผม โจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้ง ต่อเป้าหมายรายเดี่ยว สร้าง damage จาก 120% พลังโจมตีครับผม แล้ว skill ulti ครับผม โจมตีเป้าหมายศัตรูทั้งทีมต่อเนื่อง 5 ครั้ง และสร้าง damage จาก 120% พลังโจมตี จุดทำให้เพื่อนร่วมทีมแถวเดียวกันชำนาญความเร็วนะครับ คือมันจะบวกความเร็วให้เพื่อนนะ ความเร็วให้แก่เท่ากัน 90% เลยนะครับ ของแฟลชประกายแสงนะ หากความเร็วของเพื่อนร่วมทีมสูงกว่า ความเร็วจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ คือถ้าเพื่อนเราแบบ คือฝั่งเราแบบ อย่างเช่นโซนิกความเร็วแบบไวกว่าก็ไวกว่าแฟลชประกายแสงก็มันจะไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อเนื่อง 1 รอบ หักพลังงาน 1 จุดทุกรอบ สามารถ หักได้เพียง1ครั้ง และ หลังจากหักสำเร็จ แล้วศัตรูจะไม่สามารถหวาดกลัวได้ในรอบเดียวกันขอโทษนะครับ มันยาวเกินนะ skill passive นะครับ เมื่อเริ่มสนามจะได้รับ ชำนาญเพิ่มความเร็ว ให้ตนเอง 5% หากเป้าหมายหลักมีความเร็วน้อยกว่าตน หลังเคลื่อนไหวจะสร้าง โบนัส damage แก่เป้าหมาย หลักด้วย 300 เลยนะ คือ damage มันก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นระเบิดของพลังโจมตีเมื่อตัวละครใดๆเคลื่อนไหว จะทำการล้างเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วปกติของศัตรู และเพิ่มค่า HP ถาวรให้กับตัวเอง 20 นะครับ skill ปลุกตื่นนะครับ เมื่อเริ่มสนามตนจะได้รับ 70% หลบ damage ถาวร damage โดยตรง โบนัส damage damage รวมแรง damage นำสร้าง damage เพียง1จุด เมื่อตัวละครใดๆเคลื่อนไหวหากแฟลชประกายแสงจากการ ปล่อยหลบหลีก สร้างโบนัส damage แก่ศัตรู แบบสุ่ม1ตัว ที่ไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์ ไม่ย่อท้อด้วย 400 ของพลังโจมตีทุกรอบเกิดผลได้3ครั้งครับผม ก็ ความเร็วมาก็ปกติอยู่ที่ 120 นะครับผม แล้วของโซนิกความเร็วมาอยู่ที่ปกติ 120 เหมือนกันครับผมแต่มันโกงตรงที่ว่า เขาสามารถปลุกตื่นคือสามารถอัพความไวได้นะครับ นี่คือข้อดีครับผม แล้วไปดู top เซิร์ฟเขานี้กันนะครับว่าเขาจัดกันหรือยังนะครับ ตัวความไวอย่างนี้ครับผม อันนี้ใช้โซนิกกันนะกล่าวกว่าอยู่นะครับ ไม่จัดทีมหลักเลยครับ โอเคครับผม top เซิร์ฟเขาจัดเป็นที่เรียบร้อยแฟลชประกายแสงครับผม แล้วลองมาดูกันที่ว่าแฟลชประกายแสงเขาจะโหดแค่ไหนครับผม ไปดูกันครับผม ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็เพิ่มความเร็วให้ตัวเองมาแล้วนะครับแฟลชประกายแสงในวันนี้
受けてみろ。
แฟลชประกายแสงโจมตีนะครับผม damage อยู่ที่3,800,000นะครับ
終わりだ。
ระเบิดเลยนะเมื่อกี้
くたばれ。
ระเบิดเลยอะตอมิกถึงกับติดโล่นะ ฟินิกแมน เขาเพิ่มความไวหรือเปล่าหรือว่า เอฟเฟกต์ใหม่ของนั้นนะ
見くびるなよ。
เอฟเฟกต์ใหม่เลยนะ
見くびるなよ。
เอฟเฟกต์ใหม่ที่มันเข้ามาใหม่นะครับ ใช่ไหมครับ
終わりだ。
โห
くたばれ。
เน้นๆโอ้ อีกาผมระเบิดแล้วนะ โซนิกผมฝั่งสีเขากลับขึ้นไปนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่า แฟลชประกายแสงโกงมากจริงๆนะ
見くびるなよ。
โอ้ไม่เข้าเลยนะ โอ้ยระเบิดด้วยอ่ะโอ้เกิน น่าจะจบแล้ว
終わりだ。
ใน turn เดียวน่าจะจบแล้วนะ
くたばれ。
บุก33 ล้าน damage โคตรเวอร์ครับ ฟินิกแมนเขาวิ่งมาหาไม่ครับผมแต่เกเรวันซุปนะครับ โอเคเดี๋ยววันซุปฝั่งไปช่วยซุปเปอร์ทะเลฟิสิคอลกลับมานะครับ โอ้โห ติดโล่กันไปนะครับ ทางรูนให้แล้วนะครับ คือ ข้อคือมาอีกแล้ว คือไม่ได้เปิดอะพลังรูนมันโกงจริงนะ โกงมากเลยนะครับ มาแล้วครับย่อยยับในหมัดเดียวของโซนิกอาวุธ3ดาวโอ้โห เกิน คือสุดท้ายเลยเข้าผมสวนขึ้นไปนะครับ เหมือนไร้ประโยชน์ไปเลยอะ โลหายโลหายโลหายแล้วนะครับ
受けてみろ。
แฟลชประกายแสงโจมตีแล้วนะครับ
絶技。
damage 8 ล้าน
終わりだ。
ซันได้ลงไปนอนครับเกริวก็ลงไปนอนฟีนิกแมนก็ลงไปนอนผม
くたばれ。
โอ้โห เกินเกินเกินไป ตอนนี้โกเฮสึก็โดนสแกมโจมตีไปแล้วนะครับ สองรอบติดอะ มาครับผมเรียบร้อยครับไม่ได้
終わりだ。くたばれ。
ยังมีไม่เอาท้ออยู่นะโซนิกผม ฝังสิ่งเอาคืนกลับไปครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับผม ไม่เข้าเลยนะ
終わりだ。
ไม่เข้าเลยนะ
くたばれ。
โอเคครับผมจบแล้วล่ะใน turn นี้นะ2 turn จบเลยนะ โอเคครับนี่คือความแตกต่างระหว่าง แฟลชประกายแสงกับโซนิกนะครับ แตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับผม ก็ถ้าใครแบบต้องการความไวให้ทีมก็ จัดกันได้เลยนะเพราะว่ามันเล่นได้ยาวๆเลยนะ เพราะเนื่องจากผมว่า
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。戦う前から負けていたんでは何度やっても結果は変わらんぞ。
ตัวผมมันยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะรู้แล้วนะว่า โซนิกผมก็ความไว น้อยกว่าแฟลชประกายแสงจริงๆนะครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
เฮ้ยเดี๋ยวความไวโซนิกผมมันต้อง900ดิ ไปไหนอ่ะ ใช่ไหม900ดิ ใช่ป่าวะใช่ความไวมัน900เอา ไปไหนแล้ววะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว น่าจะทำอะไรผิดพลาดก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็มีครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ เซิร์ฟจีนย่อเดี๋ยวก็ มีโอซากะเข้ามาพอดีนะครับเดี๋ยวก็ไปรีวิวเหมือนกันนะครับผม บ๊ายบาย